หนึ่งคนเด็กโตหนึ่งคนแล้วก็เด็กกลางด้วย ยิ้มเพื่อดิ อ่ะดูดีๆดูดี
เห็นไหมเห็นไหมนั่งเลยนั่งเลย ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ
ๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วิ่งกลับไปเลย หันหลังวิ่ง
ใส่เลยใส่เลย แก้วแก้ว เออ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  อ่ามาแล้วหนึ่งลูกมาแล้ว อ่าสองแล้วสองแล้ว เปียกช่วยเก็บปิงปองเลย
โอ้ย ข้อตรงข้อตรง เฮ้ย ได้แล้วเอ้ย
เอาต่อไปต่อไป ทำไมขนมหกหมดเลยเนี่ย เอาสองคนช่วยกันกินช่วยกันกินเร็ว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  สองคนสองคนช่วยกันกินช่วยกันกิน
อ่ามาแล้วมาแล้วสีนี้
อ่าสีแดงหมดก่อนแล้ว
อ่ะบอ
เอาอย่าไปบังอย่าไปบังเอาเร็ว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 
จะลงแล้วเอ้ยเอาไหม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 
เอาไม่ขยับเลยหน้าไม่ขยับเลยนะฮะ
สนุกไหมครับเออ ได้ไหมได้ไหม
เอาเลยนะเอาใหม่
เอาเร็ว
โอ้นั่นเห็นไหม
อ่าเอาพอเอาใหม่หนึ่งสองสาม
สูงเกิน เอาเลยครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
อาจารย์จะโยกทำไม
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง อ่าเอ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 าสีเหลืองสีเหลือง
อย่าใช้มืออย่าใช้มือ
อ่า เอากินกินกิน เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นอ่ะเออ เอากินกินกินให้เหลือครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่งเหลือครึ่งหนึ่งกินอีกนิดนึงอีกนิดนึง เอาขาขึ้นเอาขาขึ้นเออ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  โอ้พี่เต้สุดยอด
มาเร็วเร็วเร็ว ต่อไปสีแดงโจมตีสีเขียวสีแดงสีแดงโจมตีสีเขียวสีแดงโจมตีสีเขียวมาเร็วมาเร็ว อ้าวราชาหายไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้โหเมื่อกี้เหตุการณ์ชลมุนครับผมเหตุการณ์ชลมุน
เอ้าเอ้าลูกกาขี้โก
เอเต้เอลูกาลูกา
ลูกกาขี้โกง
เอาเพื่อนเพื่อนเดิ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 นอ่า ได้บ้านเดียวยังยัง
ได้แล้วได้แล้ว
เรียบร้อยอ่ะรอบสุดท้ายเอาแล้วนะครับหนึ่ง สอง ไปอนุชนไป ไปไปแม่บ้านแม่บ้านไปอนุชนอนุชนไป
โอ้
โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวอนุชน อ่าโอเคเก็บเก็บอุปกรณ์ครับเก็บอุปกรณ์
ครับ สวยมาก
เส้นพอกันว่าแม่
ขออวยพรทุกคนในเช้าวันนี้ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน หนึ่งสองอ่า
โอ้ย เป็นจังไดพวกเจ้า โอ้ โอเค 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 ส้มตำอันไหนกินดิ หาใครกินดิ กินแซ่บ ยะ เป็นไงครับ แซ่บบอ <laughs> โอ้โห
อ้าวกินส้มตำ
โอ้โห เด็กสหรัฐกินส้มตำครับ แซ่บบอ โอ้โห ส้มตำนะครับ Sticky rice and ส้มตำ โอเค แซ่บหลาย <laughs>